เอาวันนี้ได้มาบวงสรวงหนังค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ พี่ออส
ครับวันนี้เป็นได้มาบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง พี่วรรณมาสอนนะครับเป็นภาพยนตร์แนว horror ครับที่คนไทยรู้จักว่าในนามหนังผีนะฮะก็สนุกดีครับดีใจที่ได้มาร่วมได้กลับมาเปิดกล้องถ่ายหนังอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าก็หยุดไปเป็นปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ร่วมงานกับน้องๆหน้าใหม่รวมถึงคนที่เคยร่วมงานมาแล้วอย่างน้องหญิงนะฮะ
แต่ก็หน้าใหม่
แต่ก็หน้าใหม่ นะครับก็ดีใจมากที่ได้ทำงานกับวัยรุ่นอีกแล้วนะครับครับผมก็ดีใจครับสนุกดีครับ
เนื้อเรื่องเป็นยังไงคะเนี่ย
เนื้อเรื่องมันจริงๆมันเป็นหนังผีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันติวเตอร์ที่ มีอะไรบางอย่างมีความลึกลับอยู่นะครับที่ใครเข้าไปเรียนแล้วจะเจอสิ่งลี้ลับบางอย่างซึ่งหนังเราเนี่ยนะครับนอกจากหนังเป็นหนังที่เขย่าขวัญแล้วก็ทำให้คนดูได้กลัวแล้วเนี่ยเราจะมีสอดแทรกเรื่องของความเขาเรียกความเอาใจใส่กับลูกหลานอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนว่าเราควรจะ ดูแลลูกหลานยังไงเราควรจะให้เขาเรียนหนังสือกันแบบไหนหรือว่าเราจะให้เขา มีความ รับผิดชอบชีวิตตัวเองยังไงครับจะมีสาระสำคัญสอดแทรกไปด้วยครับ
เรียกว่าทันกระแสน่าดู
ก็ตามกระแส ชีวิตปัจจุบันเป็นอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าอยากนำเสนอมุมนี้ให้คนดูได้ทราบแต่ว่า อันนี้เราไม่ได้เป็นเรื่องหลักนะเป็นแค่พักรองแต่จริงๆแล้วเราจะเป็นหนังที่ทำให้คนดูลุ้นระทึกไปกับเรื่องราวทั้งเรื่องครับ
พี่หญิงรับบทเป็นอะไรคะ
บอกไม่ได้เลยค่ะ พี่วันจันทร์
อ๋อ
พี่วันค่ะก็เป็นคุณครูของนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ใช่ค่ะ ก็เป็นคุณครูที่เป็นคนแบบว่าเคร่งครัด แล้วก็มี direction ของตัวเองว่าอยากให้แบบ สถาบันการศึกษาของตัวเองเนี่ยแบบอยู่ on top เป็นที่หนึ่งตลอดตกลงมาไม่ได้เลยก็จะเที่ยวเก็บ คนที่มาเรียนที่นี่ก็จะมีความกดดัน
แล้วสวมวิญญาณครู
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นครูอยู่แล้ว
วิญญาณคุณจริงๆด้วย
ใช่ ทุกวันนี้น้องไม่กล้าคุยนะคะกลัว
เพราะว่า
เราตลกใส่
นึกว่ากลัวไม่เร็วตี
ไม่ได้กลัวอะไร
ใช่
แล้วว่า keep character น่าดูแล้ว
ใช่ keep มากค่ะตอนนี้ก็ keep อยู่ ไม่อยู่
เป็นหนังผีนะเป็นหนังตลกไม่ใช่หนังตลก
เราไม่อยู่ ก็สนุกดีค่ะก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับพี่ออสอีกทีหนึ่งหลังจากที่แบบห่างหายกันไปจริงๆพี่ออสที่เป็นผู้บุกเบิกย้ายหญิงเลยนะตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกทีแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆแล้วก็พี่ฝนด้วยค่ะพี่ฝนไม่เคยเล่นละครด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับตั้งแต่ อยู่ ร้อง
อย่างน้องๆยังไม่เคยร่วมงานแต่ก็เจอกันเรื่อยๆอย่างน้องแบงค์นี่ก็เจอกันบ่อยค่ะ
นักเรียนใครเป็นนักเรียนของทุกวันนะคะ
ครับ อันนี้รุ่นแรกครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกของสถาบันติวเตอร์พี่วันครับ เหตุผลที่มาติวเตอร์ที่พี่วัน เพราะว่าใครมาสมัครเนี่ยเขาจะแจกปี่เซียะทอง 99.99
เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็แสหรอก
อ้าวเหรอ
ใส่เข้าแน่
อันนี้มีไลฟ์
แรงโลก
อ๋อพอดีว่าพี่วันให้พูดครับ
ครูเนี่ยเป็นครูยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ได้
ครับ
ไปที่กอง
อ๋อเหรอ ก็คือเป็นนักเรียนรุ่นแรกครับ ก็จะเป็นแบบรุ่นพี่เลยมาผู้มาก่อนการครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปก่อนใครหรือเปล่า
แต่คนนี้ก็รับบทหนัก
หนักครับเพราะว่าต้องแบกกระสอบแบก
ไม่ใช่กรรมกร
หนังผี หนังผี
ค่ะ
อ่ะรุ่นต่อไปอ่ะรุ่นสองรุ่นสาม
อันสอง
รุ่นสอง
นี่จะเป็นรุ่นเดียวๆกัน
เลย
รุ่นสอง
สองค่ะรุ่นสอง
รุ่น
เป็นไงคะ
เราก็เป็นเด็กม
ดูเดินเข้ามาข้างหน้าหน่อยลูก
ได้
มา
.6
ได้ได้ใช่ใช่
ได้ โอ้พี่ก็ว่าให้หนู
ได้เลย เลย มาเลย
มาเลยค่ะ
น้องมีนมาน้องมีน
มีครับ
มีด้วยมีด้วยค่ะน้องอ่ะ
ค่ะ ค่ะพวกเราก็ โอเคคมนะคะก็พวกเราเป็นเด็กก็จะเป็นเด็กม .6 ที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็จะมีพวกแบบว่าการสอบเข้าว่าแบบเรื่องการติวเรื่องการอะไรอย่างงี้นะคะ
เข้ามหาลัย ใช่แต่ว่าเป็นแก๊งที่เรียนไม่ค่อยเก่ง
ใช
ก็เลยต้องแบบพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
่ ใช่แล้ว
เฮ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
ไหว้ก่อนเลย
โอเคเลย
เออคนอะไรประมาณนี้นะ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่
ก็จะมีผมครับผมครับผม
ก็ไทเกอร์ครับเป็นปลาย
อเล็กค่ะใช่
อเล็กแล้วก็พี่ฮัทครับผม
อินทัศครับผม
แล้วก็
แล้วก็มีนครับ
ใช่
พี่มีนะคะพี่มี
ครับผม
เรื่องนี้เป็น เรื่องแรกไหมเกี่ยวกับเล่นหนัง
ใช่ครับ ก็เป็นหนังเรื่องแรกที่มีนได้ร่วมงานครับ มีขยับ
พี่มีขยับมาไหม
มีขยับมาครับผมก็เป็นหนังเรื่องแรกของมีนครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
จริงเรากลัวไหมกลัวเรื่องสยอง
กลัว กลัวแต่ชอบดูกลัว
ก่อนถามก็แบบว่ายกมือไหว้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เราไม่ขนาดนั้น
เอาคนอื่นนะครับเป็นยังไงกันบ้าง character เรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
อ๋อก็นี่รับบทเป็น เบลนะคะก็จะเป็นเด็กที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่เรียนเก่งแต่ก็ยังกดดันอยู่อะไรเงี้ยก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาบอกไว้นะคะ
ใช่
สิ่งที่เราไหว้ไปเมื่อกี้
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะทุกคนก็พึ่งไปด้วยกันนะคะอ่ะต่อไป
ครับผมเช่นเดียวกันครับเราอยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่เราเป็นเพื่อนกันอันนี้จะเป็นเราเป็นรุ่นพี่อันนี้เป็นรุ่นน้องของเรา
ใช่รุ่นน้องสองคนแต่เราเป็นรุ่นพี่ใช่ค่ะ
ในเรื่อง ใช่ครับผมก็ character พวกเราก็จริงๆจริงๆก็เป็นเด็กม.6 ธรรมดาที่เรียนไม่เก่งเนาะก็คือ
ใช่ใช่
อยากใช้ทางลัดละกันเรียกว่าทางลัดละกันที่แบบว่าทำให้เราสอบได้ในคณะที่เราอยากเรียนอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกกดดันมากอย่างที่พุ่มกับพูดไว้ว่าเราอยากที่จะแบบมีที่พึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องเล่านิดนึงก็เลยได้ไปเจอ
คิดว่าน่าจะทัชกับวัยเรียนหลายๆคนครับผม
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เราใส่ชุดนักเรียนกันไหมใส่ชุดนักเรียนหรือว่า
ใส่ครับผมต้องใส่แน่นอน
ย้อนไปไกลๆไหม
โอ้ยย้อนไปไกล มานานมาก
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือเริ่มถ่ายทำหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
ยัง
กำลังจะเริ่มถ่ายทำ
ยังครับยัง
กำลังจะเริ่มค่ะ
แล้วกัน
ยังไม่เปิด
อ่ะผู้วันค่ะผู้วัน
อ่ะครูวันเชิญค่ะพี่วัน
ผู้วันครับคุณพี่วันครับคุณพี่วัน คุณพี่วันครับผม
ด้วยค่ะ
ผู้ปรับผู้วัน
ใช่
ขยับเข้ามาตรงกลางค่ะ วัยรุ่นเหมือนกันหมด
พี่ฝนเป็นอะไรคะเรื่องนี้พี่ฝน
ก็เป็นผู้ปกครองค่ะ เป็นผู้ปกครองเป็นคุณแม่ค่ะก็จะถ้าเวลาลูกอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะต้องอยู่กับครูพี่วาน <laughs> แต่เวลาอยู่บ้านก็จะรับหน้าที่โดยเราค่ะก็เป็นคุณแม่เนาะเป็นแม่ก็มีสิ่งที่ ก็รักลูกค่ะรักลูกทำหน้าที่แม่ค่ะเป็นคุณแม่อ่อนโยน
อบอุ่นไหมคะ
ค่ะ
สายโหด
โยนมาก
เป็นคุณแม่อ่อนโยนต้อง มีระเบียบวินัย อ่อนโยนในระเบียบวินัยที่แม่วางให้ค่ะ
ตัดสินใจรับเรื่องนี้ครับพี่ฝน
โอ้ ต้องบอกเลยว่าแบบมีอะไรให้ทำเยอะมากต้องขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆเพราะว่าด้วยตัวของที่ฝนรับบทเนี่ย สนุกแล้วก็ตัวของน้องๆและทุกๆคนมันเกี่ยวคล้องกันไปหมดทุกคนถึงกันไปหมด มันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า ขาดตัวใดตัวหนึ่งแล้วน้ำหนักมันจะไปไม่ได้ในเรื่องราวเหล่านี้เอากว้างๆ ค่ะ น่าจะ จำไม่ได้ว่ากี่ปีอะค่ะ ก็ทิ้งระยะอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ให้พี่วันกับพี่ออส
ค่ะ
พี่ออส พี่วันกัน
พี่ออสเป็นไรอ่ะร้องไห้ ตาซ้ายพี่ตาซ้ายพี่ไปทำอะไร
ปากอันนั้นทับเหงื่อทับเหงื่อ
พี่ส้มค่ะ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับมอง
จริงคุณพี่วันมาสอนได้ดู เมษาปีหน้านะคะเมษาปีหน้ารอติดตามว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าปีหน้าแน่นอนใช่ค่ะเมษาแน่นอนด้วยใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะนอกจากนั้นก็คือรอกิจกรรมดีๆกับทางศิลปินด้วยนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะฝากติดตามค่ะ
น่ากลัวแค่ไหน
ก็เป็นการกลับมาในการทำหนังผีรอบของผมจากเรื่องเฮียนก็ประมาณ20 ปีแล้วเนาะก็อันนี้ก็คือได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆนะครับจากโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นก็จะเอามาใช้กับหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
การันตีความหล่อได้ไหมคะ
ที่สุดการันตีไหมคะ
พี่วัน
เนี่ยทำตาเลยทำหน้า
เวลาเข้าไปดูในโรงหนังก็ต้องสุดคูณไปดีๆนะ
ตอนนี้นักเรียนไม่มีใครดูกลัวเลย
ไม่กลัวเลยเหรอ character เราเป็นคนตลก แต่จริงเราดู
เมษานี้เจอแน่
เมษาหน้าค่ะ ฝากไว้ด้วยคุณพี่วันนะคะก็ทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็บทสนุกมากๆจริงๆแล้วอีกคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของเด็กๆแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ควรดูเพราะว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรเข้าใจลูกหลานในการศึกษาณปัจจุบันด้วยนะคะอยากให้พอภาพยนตร์เข้าอยากให้มาดูกันเยอะๆจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันในบ้านพกพระมาด้วย
และทำสุดคูณมาด้วย
แฟนคลับไปคุยกันข้างหลัง ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ